ว่าจังได้ใส่มะพร้าวหัวเขาทุกคนสาวกิ๊กก็เป็นคนเห็นสวนมะพร้าวอุ้ยคันใดคือต้นนี้สาวกิ๊กแบบ ซื่นอกซื่นใจสาวกิ๊กมีความว่างที่สุดเลยถ้าได้คือต้นนี้เมิดแต่มันก็บ่ได้เป็นคือแบบนี้เมิดทุกคนเนาะ อันนี้ที่ว่าทีหนึ่งซะตัวนี้ของรุ่นนี้นะซะเพราะว่ามะพร้าวสาวกิ๊กมีหลายรุ่นนะแต่ว่ารุ่นนี้ตัวนี้เป็นทีหนึ่งเด้อเนาะนะว้าวทุกคน แซ่บแซ่บน้ำก็แซ่บแซ่บเอาไปซิมเอ่อเอาไปซิม หอบหนึ่งแล้วเนาะ สาวกิ๊กได้ซิมหอบหนึ่งแล้วแม่ก็ซิมไปพ่อก็ซิมไปแล้ว ตามได้เจ้าของสวนบ่อิ่มนี่จะบ่ได้ขายเด้อทุกคนแซ่บแท้แซ่บว่าหุ่นนะหุ่นนะแต่ว่าก็สิได้เริ่มขายไปแล้วบัดนี้ อย่างน้อยน้อยอยู่เนาะตัวนี้ถ้าก็อันนั้นดิ นะอันนี้ก็ได้ อัตราจับกะช่วงมันนี้นี่ก็จับดีเลยทุกคน เนาะ อันนี้ก็อยู่แคมน้ำทุกคนสกี้ก็บ่ได้หดน้ำหดหยังก็ตัวนี้นะโอ้ยโอ้ยแมงเพิ่งแมงตอแมงแตน เห็นบ่ โอ้หุ่นอันนั้นอีก ก็ถือว่าคักหั้นแหละนะตัวนี้นะทุกคน <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งลักษณะต้นเพิ่น เนาะ ต้นเพิ่นจะมีลักษณะอวบ ใหญ่แบบนี้นะอวบใหญ่แบบนี้ บ่ได้สูงเลยทุกคนสักกี้ก็ยังเอาตั้งมานั่งเนี่ย สักกี้เอาตั้ง ตั้งมานั่งถ่ายรูปสิวๆเนี่ย เนาะ จากหน่วยเนาะต้นเนี่ยเบิ่งดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าหน่วยทุกคนตัวนี้สิบห้าหน่วยเนาะเอิญแสงนี้เนาะสิบห้าหน่วย ตัวนี้เลือกเขาใดตัวนี้เลือกสองหน่วยตัวนี้เด้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้า อุ้ยอันนี้มันสาวป้ายเห็นบ่โอ้ตัวนี้ที่ว่าดกดกดีดกไล่ จะจับอีกอันนี้อีกโอ้ยถือว่า ก็คักหันแหละเนาะ นี่ มีแถวนี้อีก อันนี้มีจากหน่วยสี่หน่วยแล้วก็อันนี้นี่โอ้ย บ่ได้หดน้ำทุกคนเสาหดน้ำแล้วเนาะ ฮู้ แม่อื่นละเดี๋ยวบุดเดียวรีวิวมะพร้าวก่อน มันจะอยู่แคมน้ำแบบนี้เนาะ เป็นอยู่แคมน้ำเจ๊แบบนี้ ยับออกมาอีกก็จะเป็นนี่ ก็จะมีกกกล้วยนี่ นั่งสิวนั่งนั้นก็คักเลยทุกคน ใส่ฝุ่นหลักๆละแม่นฝุ่นขี้ไก่ สกิกเลี้ยงเลี้ยงไก่เนาะ สกิกเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ใส่ขี้ไก่หลักๆแล้วแม่นขี้ไก่นี่แหละเนาะ เห็นบ่อย่างแก๊บแก๊บขี้ไก่ก็อย่างนั้นอยู่ แล้วช่วงที่ปลูกใหม่ๆเนาะว่าเรื่องต้นนี้ตอนตอนปลูกใหม่ๆหั้นละแบบ อันนั้น ลักษณะเพิ่นก็สิเป็นก็เป็นต้นปกติธรรมดาทุกคนมันนี่มาแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ไวเนาะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นน่ะ อัน มาเฮิง อัน ปีนี้เนาะเป็น และติดลูกเลยบ่ล่นบ่หยังเลยแต่ละต้นหั้นเนาะมันสิแบบ จันทำอิฐแซงทำอิฐมันจะบ่จับหั้นแต่นี้ก็จับเลยได้ทุกคนเนาะ เป็นน้ำหอม หอมหอมน้ำนะแซ่บแซ่บ แล้วก็เป็นดกจับดีนี่นะ ยกให้ต้นนี้ไปเลยวันซะสำหรับมะพร้าวน้ำหอมเนาะสองต้นจะมีต้นนี้กับต้นนั้นแต่ต้นนั้นหันแท้ ลำเพิ่นยักน้อยกว่านี้เนาะแต่ว่าจับดีกันเลยแต่ว่าตัวนี้ลำเพิ่นใหญ่เนาะ แล้ว ช่วงแรกๆก็หดน้ำปลูกคำอิฐก็ได้หดน้ำบ่แม่นเฮาต่อน้ำหดเนาะหด เฮาเฮ็ดปุ๊บส่วนบัวมักน้อยจังซี่แล้วก็หดไปนำแล้วปัจจุบันนี้มาปีนี้แม่นบ่ได้หดเลยเนาะ แล้วก็คาดว่า น้ำอยู่นี่นะมันจะ หากอันมะพร้าวจะเทิงแล้ว หากมะพร้าวจะเทิงแล้ว ว่าสันสาเนาะ มีความภูมิใจได้ทุกคน เวลาเขาปลูกเนี่ยเราเห็นปลูกพร้าวเป็นมากเป็นอันนั้นนะ แล้วจะมีเคล็ดลับบ่เนาะ อันนี้จะบอกว่าเคล็ดลับซะเนาะอันนี้จะจะบอกว่า ต้นนี้มันแตกต่างจากต้นอื่นในใดนะ ลักษณะคือ มันจะอยู่เห็นบ่น้ำมันอยู่สองฟากเลยแบบนี้เลยหนึ่งน้ำพอเนาะสำหรับสกิกคือได้หนึ่งน้ำพอสองฝุ่นพอ เนาะสามดินที่บ่อนนี้ปลูกเนี่ยมันจะเป็น มันจะพ่งดีกว่าบ่อนอื่นนะเนาะดินล้วนซุยแบบหากมันไปได้ได้ไวกว่ามันซะเมื่อเทียบกับตัวที่ดินมันแข็งแล้วมันหากมันบ่เคลื่อนไหวไวนะเนาะ มันจะเห็นให้ห้าห้านใด หลาย แล้วก็บวกกับ เพิ่นหันต้นใหญ่เนาะอีเพิ่นเฮาหดน้ำมันยังช่วงปุ๊บอีต้นใหญ่แล้วเฮาก็จะเพิ่มปริมาณฝุ่นนะนะให้เพิ่นหลายหลายกว่ากกอื่นๆว่าซั่นซะเนาะ เพิ่มปริมาณฝุ่นให้เพิ่นหลายกว่ากกอื่นๆ คือกกอื่นกกน้อยใส่หลายก็ยามมันเค็มสินะสาคมคือเฮาเนาะก็เลยกกนี้มันใหญ่เอาใส่ไปโลดใส่ไปโลดสินะมันก็เลยเฮ็ดให้ ได้หับมากหับพ้นหรือว่าฝุ่นพอบ่ยังเพียงพอบ่สินะทุกคน ออกจันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยบ่บ้าเลยเนาะ คือว่ายอมรับสำหรับมะพร้าวน้ำหอมกกนี้ว่าซั่นซะ แต่ก็มาลุ้นวังเข้าหน้าแล้งนี้เนาะ หน้าแล้งนี่สิเป็นจั่งใด ว่าวิดวิดหน้าฝนมาแล้วเนาะ ฝนเซาตกแล้วปัจจุบันนี้เนาะ ก็จะมีหน้าแล้งมานี้ ก็ได้ร่วมกับครอบครัวหรือปรึกษากับแม่เจ้าของสวนเนาะ แม่แม่ซัพพอร์ตทุกอย่าง สาวกิ๊กก็เป็นการตลาดมีหยังนั่นซื้อเนาะ คือฮู้หั้นแหละ ว่าเราจะต่อระบบน้ำเลย เพราะว่าถ้าว่ามันยามแล้งเนาะ แถวเทิงแถวหยังพู้นไปหั้นน่ะเนาะ แถวเทิงแถวของอื่นน่ะ น้ำนี่มันจะโยบมันจะแห้งลงแห้งลงเลยเนาะ ก็ย้านว่าหามะพร้าวนี่บ่ถึง น้ำบ่ทั่วบ่ทันซี้นะ เราก็จะได้ต่อระบบน้ำใส่ลงทุนใส่ปีนี้ก็น่าจะหมดหลายเติบเนาะ บ่แม่นของน้อยพู้นแหละว่าซั่นไปเนาะ โอ้ my god อะทุกคนเนาะ มื้อได้สิมาซีมแล้วสิพา เอฟ ซี มานำเด้อ พามานำว่ามันสิแบบในมันสิเป็นจั่งใดนะ แต่ยอมรับเลยมะพร้าวนี่ในนะ เห็นหน่วยจิ๋วหน่วยแบบนี้นะในหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มะพร้าวน้ำหอมนี่เจ้ากินในหน้าเนาะ ก็ถือว่าแต่ว่าสิให้เทียบใส่อันกับมะพร้าวแกงที่สาวกิ๊กปลูกหน่วยใหญ่ก็ท่านมันก็บ่บ่ซ้ำเนาะ แต่ว่ากระจัดไปเฮ็ดน้ำหอม น้ำมันจะหอมมันจะเป็นไวสินะ แต่เทียบใส่มะพร้าวแกงหน่วยใหญ่สาวกิ๊กก็บ่บ่สู้หน่วยใหญ่สาวกิ๊กแล้วเนาะ เนื้อหลายกว่าตัวนั้นน้ำก็หลายกว่าเนาะ เออเนาะ เคล็ดลับบ่มี แต่ว่าสาสังเกตสาสาวกิ๊กสังเกตได้เนาะ ก็จะมีให้ฝุ่นเพิ่นหลายเนาะ หดน้ำเพียงพอ แล้วก็ดินเนาะ ดินมันหาขยายโตดี แล้วก็จะมีน้ำระหว่างสองข้างนี่เนาะ เนาะเพิ่นบ่ขาดน้ำว่าซั่นซะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะงามๆแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ เอาสาวกิ๊กเฮ็ดสวนมะพร้าวก็ฝากติดตาม เอฟ ซี ติดตามไปจนเฒ่าพู้นแหละ จนเฒ่าจนแก่พู้นแหละ ช่องกิ๊กสาวลาวเด้อทุกคนเด้อ สาวกิ๊กเฮ็ดสวนขายเครื่องสวน